เธอเธอเธอผู้ว่ามาหานะเธอ
วันนี้ราชันย์ออนทัวร์มาโครงการผู้ว่ามาหานะเธอ ที่โรงเรียนวัดวังกุลาสปปสามเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีนะครับหมู่บ้านวังกุลาหรือกำเมงนะครับซึ่งเป็นชื่อพันไม้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ เด็กๆน่ารัก ไปดูบรรยากาศแล้ววันนี้อบอุ่นนะครับ เชิญชมครับ ดูวิวทิวทัศน์นะครับเส้นทางบ้านเราบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาเส้นในเห็นไหมครับมีภูเขานะครับสีเขียวนี่ทางเส้นทางที่จะไปโรงเรียนวัด วังกุลานะครับเส้นทางเดิมบางนางบวช มาถึงบริเวณวัดแล้วก็ นะครับสงบร่มเย็นกราบพระพุทธเมตตามหามุนีศรีวังทองหลวงพ่อใหญ่นะครับอยู่ในวัด วังกุลาเนี่ยครับของพระไวยสุวรรณ มีบรรยากาศเพลงผู้ว่ามาหานะเธอทำให้เราคึกคักแล้วก็นึกถึงทุกวันศุกร์ครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของเด็กๆกับการรอคอยสิ่งที่เขามีความภูมิใจกับโครงการผู้ว่ามาหานะเธอณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปเรียบง่ายไปด้วยกันสุพรรณบุรี บรรยากาศร่มรื่นปลอดภัย ผู้ปกครองให้ความสนใจการตกแต่งโรงเรียนปลอดภัยและ นี่ครับ โรงเรียนวัดวังกุลาสถานที่โครงการผู้ว่ามาหานะเธอครั้งที่เจ็ดสิบแปดในเขตพื้นที่สำนักงานประถมศึกษาเขตสามสุพรรณบุรีเดิมบางนางบวชบรรยากาศโดยรวมนั้นสะอาดสะอ้านมากและแต่ละห้องศูนย์การเรียนรู้นะครับเห็นไหมครับเสียงดังฟังชัดร่มรื่น นี่เป็นพื้นที่ของโรงเรียนวัดวังกุลานะครับหลวงพ่อใหญ่ มีพี่น้องประชาชนผู้ปกครองนะฮะมาให้กำลังใจมาให้การต้อนรับอย่างดีครับถนนหนทางสะอาดสะอ้านปลอดภัยเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศการพบของผู้ว่ากับเด็กๆเลยครับ บขห้าห้าครับ ตรงเวลาเสมอครับสำหรับณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ผู้ในการเรียนให้การต้อนรับ พร้อมด้วยท่านศึกษาท่านเออ นี่คือคณะให้การต้อนรับผู้ว่ามาหานะเธอในวันศุกร์ที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานศึกษาคืออีกหนึ่ง แห่งความตั้งใจที่ท่านจะนะครับแสดงออกให้เห็นถึงว่าการที่จะมีสถานศึกษาหน่วยงานราชการต่างๆเป็นแหล่งให้ความรู้เด็กๆอบรมบ่มนิสัย นะครับสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจครับพระพุทธรูปประจำสถานศึกษา สรัญยูกิจสิริประธานสถานเขตบนสวการต้อนรับในนายของผอสปป
ท่านสนชำนาลีผู้อำนวยการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านจินตนาแก้วบัวดีผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล
เขตสาม
ท่านคณิสาโพรามาศผู้นิเทศชำนาญการพิเศษ ท่านสุวัฒน์อุบลทัศนี นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ ท่านชาตรี ฉิมพลัด นายก เออขอโทษครับ นายอำเภอเดิมบางนางบวช พันตำรวจเอกกุญชรวงพันธ์ผู้อำนวยการสถานีตำรวจอำเภอเดิมบางนางบวช ท่านธีรพงษ์อ่ำทอง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระ ท่านพิรุณทองสิทธิรัตน์ กำนันตำบลเขาพระ ท่านนิตยาเกตแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด ผู้บริหารสหวิทยาเขตบึงฉวาก คณะกรรมการสถานศึกษาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมนาย
มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คนนะคะ จัดการเรียนการสอนโดยส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพของนักเรียนนะคะ ทั้งทางด้านวิชาการ ด้านกีฬา ด้านทักษะอาชีพนะคะ
นำเสนอด้วยการบทสรุป วี ที อาร์ ครับ
โรงเรียนวัดวังกุลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม เปิดทำการสอนครั้งแรก วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเขาพระ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัด
นายอำเภอเดิมบางนางบวชท่านศึกษาธิการจังหวัด ท่านผอ.ราชันย์ พุทธเนตร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทางอำเภอท่านผู้กำกับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านท้องถิ่นเนี่ย นายก ก็ ท่านรองนายกอบต.เขาพระท่านประธานกรรมการสถานศึกษามาสร้าง ความทรงจำให้กับเด็กๆ แต่วัตถุประสงค์พอมาแล้วก็ เออ มามาพบครูด้วยมาดูโรงเรียนแล้วก็มาเยี่ยมเยียนเด็กๆ จริงๆวัตถุประสงค์แรกที่คิดโครงการนี้ขึ้นมาก็เพื่ออยากจะมาพูดคุยกับเด็กๆ มา บอกให้เขา เกิดความรู้สึกว่าที่ เกิดความจำว่าที่ผู้ว่ามาพบกับเราวันนั้นน่ะ มันดีนะมันควรจะทำต่อนะอยากเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำนี้ครับ
หลังจากท่านได้พบกับกรรมการบริหารชุมชนผู้นำท้องถิ่นแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ขอลงนามบันทึกเป็นกำลังใจ ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงที่โรงเรียนวัดวังกุลา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ประกาศรัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไว้ รักสมัคร ที่ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะมิให้ใครคงที สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติลี ไทยทวีมีชัยชโยครั้งที่เจ็ดสิบแปดที่วัดโรงเรียนวัดวังกุลาเดิมบางนางบวชครับ ปรบมือครับ
พุทธังภะคะ วันตัง อภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ธัมมังนามาสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เป็นโชคเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกัน
ความน่ารักความไร้เดียงสาของเด็กอยู่ที่เราที่จะปลูกฝังจริงๆครับ วันนี้เขายังฟังไม่รู้เรื่องนะครับแต่เชื่อว่าจะอยู่ในใจตลอดเวลา เป็นพลังผู้นำชุมชนนะครับกรรมการสถานศึกษา มาเป็นกำลังใจให้กับลูกๆหลานๆเข้ม เข้มแข็งครับชุมชนวัดวังกุลา พื้นที่บริการตามตำบล
น้องอสองไหว้พี่อสาม
นี่เป็นการเรียงลำดับ อาวุโสครับนี่น่ารักมากการปลูกฝัง
น้องอสามไหว้พี่ป
อ๋อ
หนึ่ง
ทำไมครับปลูกฝังแบบนี้ครับมารยาทไทยตามโครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ
ไหว้พี่ป สอง
กิจกรรมหน้าเสาธงเคารพธงชาติสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วเคารพรุ่นพี่รุ่นน้องเคารพคุณครูแล้วก็มีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับคนละคำกับประธานกรรมการศึกษาท่านผู้ว่าท่านศึกษาธิการ นะครับ
มณฑลอ่านว่ามณฑล
วันนี้ว่าด้วยเรื่องคำว่ามณฑลครับ
แปลว่าเขตปกครองที่แบ่งออกเป็นส่วนใหญ่ใหญ่
หน้าเสาธงองค์ความรู้มีประโยชน์อย่างนี้นะครับ ย้ำอีกทีครับหน้าเสาธงองค์ความรู้มีประโยชน์ครับ ต่อไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษครับ
Good morning, teacher. And hello, my friend. My name is Pichwat Somati.
นี่ครับหน้าเสาธง
I am in Pathom six. I will present at English English for today.
English for today.
Mother, mother. Repeat after me พูดตามนะคะ Spell mother M O T H E R mother แม่
E R Mother
M O T H E R mother แม่ Thank
ช่วงสัปดาห์วันแม่พอดีครับ มาเริ่มหมายมาเสิร์ชฉันรักแม่ของฉันครับสัปดาห์รักวันแม่ครับสิบสองสิงหา กิจกรรมหนึ่งแห่งการร่วมเพิ่มที่สีเขียวครับผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสำเนาศึกษาธิการจังหวัดและก็ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังกุลา วัตถุประสงค์ผู้ว่ามานะเธอครั้งที่เจ็ดสิบแปดเชกเช่นเดียวกับเจตนารมณ์ที่ชัดเจนมาโดยตลอดครับ พบครูดูโรงเรียนเยี่ยมเด็ก และก็สองข้อแห่งความมุ่งหวังความทรงจำที่ดีไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวังและ ไม่ยุ่งยาเสพติดเรียบง่ายไปด้วยกันสุพรรณบุรี รดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ยเจริญเติบโต ครั้งหนึ่งครับประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกอีกครั้งหนึ่งครับตรงหน้าป้ายทางเข้าโรงเรียนวัดวังกุลาวัดวังกุลาสคูลพร้อมทางยกเชิงสัญลักษณ์ครับ เยี่ยม ขอบพระคุณครับ โอ้โหนี่ครับแม่บ้านมหาดไทยสุพรรณบุรีท่านพัฒน์ต่อผมได้ดี เสียงดังฟังชัดครับโอ้โหเด็กๆชอบใจมาก พระกับหัวการสร้างสรรค์อยู่ที่โลตัสสุพรรณ ว้าว ครั้งที่เจ็ดสิบแปดนะโรงเรียนวัดวังกุลาสปปสามเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีครับ ภาพความสุขแบบนี้ครับ ท่านผู้ว่าณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปเรียบง่ายไปด้วยกันสุพรรณบุรีณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปแม่บ้านมหาดไทยนายกเหล่ากาชาด เสียงนี้จะอยู่ในใจและแนวทางของการความสุขนี้ให้กับทุกคนครับ ยิ้มยิ้มใจ จุยเห็นน้องดามดูเด่น คงเป็นน้องยาใส ทองลำมาไม้เอาไฟสวยใสตั้งใจมาลำคงจำสวยใสตั้งใจมาลำมามาลำวงกันสร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี นักเรียนด้านล่างกับผู้แสดงด้านบนนะครับสอดคล้องกันนะครับ ความเป็นประถมศึกษาเนี่ยอยู่ที่ความใส่ใจเด็กจะโตขึ้นมาอย่างมีพลังและวันนี้ก็คือการเติมพลังให้กับ
เดิมบางนางบวชเข้ามา
นะ สุพรรณบุรีเราน่าอยู่ครับเรียบง่ายไปด้วยกันครั้งที่เจ็ดสิบแปดแล้วครับ
สวยงามหมดจนรอยยิ้มจริงใจ ที่เห็นสวยงามสุดเด่ คงเป็นน้องยาไทยอู่ทองก็มามากมายทรงดำสวยใสตั้งใจมารำทรงดำสวยใสตั้งใจมารำ
อาจจะได้ทรัพย์สินของเมืองนี้ก็ยกกำลังทหารไปลบลาฆ่าฟันกัน
พื้นที่การศึกษาโรงเรียนวัดวังกุลาสปปสามเดิมบางนางบวชครับ
จนกระทั่งมาสมัยกรุงสุโขทัยเนี่ยเราจึงรวบรวม
แล้วท่านผู้ว่าของเราก็มาให้ความรู้ปลูกฝัง เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับเพราะว่าท่านสามารถมีเทคนิคในการเล่าเรื่องสนุกเกมรางวัลของขวัญ
คุยกันบอกว่า เรามารวมกันเป็นชาติเพื่อจะได้ไม่ต้องตีกันแต่ละเมือง เจ้าเมืองแต่ละเมืองมาตกลงทำสัญญากันเรารวมกันเป็น
นะครับ บวกกับทีมของแม่บ้านมหาดไทยนี่แหละครับ
ราชอาณาจักรเดียวกันในเที่ยวอาณาจักรของสุโขทัย
แล้วเด็กๆก็จะสนใจฟังรอคำตอบครับโดยมีพี่เลี้ยงเนี่ยครับ
พระมหากษัตริย์ พระองค์แรกที่รวบรวมประเทศไทยให้เป็นปึกแผ่นในสมัยกรุงสุโขทัยก็คือพ่อขุน
แล้วก็มีมวลชนนี่ความความ น่ารักที่นำมา ให้รับทราบ เจ็ดสิบแปดเนี่ยดูเด็กตอบครับ
ดังมากครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชไม่ถูกใครรู้จักก็ยกมือนะถ้าว่าถามไป
ตอนนี้ท่านเริ่มรายการสอบถามเด็กแล้วปรับ
จะได้ตอบนะครับ แม่บ้านมหาไทยครับผู้หัตรีไม่รู้จักรู้จักตัวไหม
ความสนุกขึ้นแล้วครับ
ตัวไหมอยู่ข้างหน้าเนี่ยใครจับตัวถูกได้มาเลยนะ
มีเทคนิคในการ เทคนิคในการแนะนำครับ
ใครจะใครจับตัวอ่านยกมือนะใครจับตัว
นะครับไม่ดักชื่อก็ต้องให้รู้จักตัวครับเอาแล้วครับดูแล้วครับเดินไปหาใครถูกหรือเปล่าจะเข้าไปหาธนภัสสรถูกหรือเปล่า
อ่ายกมือเมื่อกี้ยกยกยกมือทำไม ยกมือทำไม เอาให้ไปจับตัวแม่บ้านมหาไทย
อ่าดูนะครับ
คนอยู่ตรงกลางคนอยู่ตรงกลาง
ไม่ได้บอกใบนะครับไม่ได้บอกใบ
คนอยู่ตรงกลางดูที่เขารู้ไหมตรงกลางอยู่ตรงไหนตรงกลาง
<laughs> นี่
เอาคนไหนดีจับจับนี่จับจับจับมือคน
ตรงกลางก็ตรงกลาง
อ่านี่นะแม่บ้านมหาไทยจังหวัด
เออได้แล้วครับถามนะครับขอลงชาติวันละกี่ครั้ง
คุณครูต้อง ช่วยช่วยผมดูด้วยนะบางทีผมดูไม่ทัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญวิชา
เอาเลย
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่
ตอบครับ
แปดนาฬิกาแล้วก็สิบแปดนาฬิกา
อ่าเก่งมากครับ
ผู้ว่าถามว่าเคารพธงชาติวันละกี่ครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งนะรางวัล อ๋อมีพายกระซิบนะแต่เราไม่รู้ใช่ไหมวันนี้เราได้รู้แล้วสีขาวเงินอันนี้คือตาม
การมอบรางวัลของแม่บ้านครับ
ตาม ตามหลักกิจของ
มหาไทยสุพรรณโลตัสสุพรรณบุรีครับพร้อมแล้วในการดูแลสวัสดิการคืนกำไรกับสังคม ขอบคุณโลตัสสุพรรณบุรีครับ นี่เป็นของขวัญของฝากนะครับจากแม่บ้านมหาไทยสุพรรณบุรีโอ้โหของเล่นเยอะแยะเลยครับขนมนมเนยอุปกรณ์กีฬานะครับอาหารการกินเหล่านี้พร้อมด้วยโลตัสสุพรรณบุรี ครับผม นะครับไม่ลืมขอบคุณคุณจำนานพระประสานคุณเช่นกันครับ
สองสี่
นี่ครับ ครูดีเด่นลำตัวคุณจันยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งครับไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
สองหนึ่ง หนึ่งสองถูกต้องนะครับมารับรางวัลครับเราเสียประเทศไปเมื่อประมาณ
กับคณะมาทำงานแม่บ้านมหาไทยสุพรรณบุรีครับ
สี่ร้อยกว่าปีมาแล้วสี่ร้อยกว่าปีปีนี้สองพัน
ท่านศึกษามอบเสื้อผู้ว่ามหานาเธอนะครับ
เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดปี ลบบวกลบบวก
ให้กับเด็กที่ตอบปัญหาถูกครับ
ปีพศไหนเรามีภาษาไทยใช้
ตอบถูกด้วยความมั่นใจสองครั้งครับให้รางวัลใหญ่ไปเลยครับขอบคุณโลตัสสุพรรณบุรีครับ
เราเสียประเทศชาติให้กับ ประเทศพม่าไป
เตวิสุงวิสุงลัคณถายะ
ความสามารถในการอาราธนาศีลครับ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลัคณถายะ
นี่คือสิ่งที่ท่านผู้ว่าต้องการมากคือศีล
ติสรเนนะสหปัญจศีลา
นะครับควรจะศีลควร
เหลือ
นิยาจา
จะทำ
อีกตอนเดียว
มะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลัคณถายะ
เตรียมรางวัลเลย
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ถูกต้องครับสองไม่ไม่ที่หนึ่งคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ที่สองคือไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจจำได้ไม่ได้
นิ้วก้อยครับ ท่านยืนยันครับ รับคำยืนยันจากเด็กๆโรงเรียนวัดวังกุลาครับสองข้อสองไม้
โอเค เอามือลง
ไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจค่ะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
โอ้
ทุกครั้งก่อนที่เราจะนะครับปิดโครงการในแต่ละโรงเรียนครับครั้งนี้ครั้งที่เจ็ดสิบแปดครับก็จะมีจักรยานนะครับ เพื่อมอบให้บรรเทาความเดือดร้อนรับจักรยานรับเสื้อแล้วก็รับอุปกรณ์กีฬาครับ แฮปปี้มีความสุขขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็แม่บ้านมหาดไทยครับสุพรรณบุรี วันหนึ่งเขาเหล่านี้จะโตขึ้นมาครับแล้วก็คงจะจำวันนี้ได้ เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ว่าคนนี้ผู้ว่าณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป นี่คือจากใจของเด็กๆและคุณครูทั้งหมดที่มีความสุขมีรอยยิ้มมีนะครับความเปื้อนยิ้มนี่คือประธานนักเรียนครับจะขอบคุณคณะในวันนี้ครับครั้งที่เจ็ดสิบแปดเชิญครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกตินันวราโภค ในนามประธานนักเรียนโรงเรียนวัดบางกุลา ขอขอบพระคุณท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้มาส่งเสริมและปลูกฝังค่านิยมในเรื่องของการรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และแนวทางในการดำเนินชีวิต พวกเราสัญญาว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจ และเป็นคนดี
เด็กหญิงพัฒนันเกตแก้ว ขอขอบคุณนางนภัสสรสุวรรณประทีปแม่บ้านมหาดไทย และโลตัสค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยันข้อหนึ่ง ข้อสอง ขอบคุณจากใจรายการ อย่าลืมมาเยี่ยมครับโรงเรียนวัดวังกุลาสปปสามเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีสวัสดีครับ